สวัสดีครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รังสรรค์ทองทาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี วันนี้ผมมายืนอยู่ตรงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเช่นเดิมนะครับ แต่เป็นวันที่ไม่ใช่วันหยุดราชการนะครับ วันนี้วันที่ 5 เดือน 6 นะครับปี 67 นะครับ 5667 นะ พามาดูการควบคุมสัญญาณไฟจราจรที่นี่ นะครับ วันนี้นะครับณเวลาเนี้ยนะ ไม่ได้ง่ายเหมือนวันหยุดละไม่ได้ง่ายเหมือนเสาร์อาทิตย์ละนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากเหมือนชั่วโมงเร่งด่วนนะครับชั่วโมงเร่งด่วนตอนเช้าตอนเย็น หรือแม้กระทั่งตอนเที่ยงนะครับนะ ตอนนี้ เขาเปิดไฟจราจรนะครับในลักษณะที่เป็น2เฟส เหมือนวันเสาร์อาทิตย์เลย <laughs> นะครับนะ แต่ตอนที่ผมเริ่มมายืนใหม่ๆมันเป็น4เฟสนะครับ4เฟสแต่ละทิศแยกจากกัน นะครับ ตอนนี้เป็น2เฟสจับมาผูกกันเหมือนเดิม นะครับนะ แต่ยังไงก็ตามผมขอเรียกเป็น4เฟสแล้วกันให้สมศักดิ์ศรีในวัน <laughs> ราชการนะครับนะครับข้างล่างผมเนี่ยตรงที่มาจากจุฬานะครับถนนพญาไทผมเรียกเฟส1นะ ส่วนที่มาจากถนนพหลโยธินนะครับ มาติดอยู่ไฟแดงผมเรียกเฟส2นะครับ ไปกลับมานะครับ หนึ่งไปสองมานะครับ เฟส3ที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยมาจากดินแดงนะครับมาจากด้าน ขวามือนะครับ ขวาไปซ้ายเฟส3แล้วก็เฟส4นะครับมาจากโรงพยาบาลรามาซ้ายไปขวานะครับ ณเวลาเนี้ยเฟส1กับ2คู่กันนะครับคอยดูนะครับ1 กับ2กำลังจะได้ไฟเขียว คู่กัน นะครับ แน่นอนแหละ3กับ4นะครับ เฟสที่วิ่งขวางนะครับก็จะหยุด นะ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับนะ เฟส1เนี่ยก่อนที่เฟส1จะออกไปนะครับข้างหน้านู้นนะครับก็ต้องได้ไฟเขียวก่อน10วินะครับนะ เส้นเดียวกันเฟส3นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย นะครับก็จะออกก่อน10วินะครับก่อนที่3ที่มาจากดินแดงจะ วิ่งมาเพราะฉะนั้นรู้เลยเนี่ยนะครับไอ้หมอนี่ออกไป10วินะครับเดี๋ยวไอ้ที่มาจากดินแดงก็จะได้วิ่งละ ครับอย่างที่ว่านะครับตอนนี้เป็น วันทำการนะครับ นะ ไม่ถือว่า ง่ายแต่ก็ไม่ถือว่ายาก นะครับมาละเฟส3นะครับมาจากดินแดง ตามคาดหมายนะครับ พอเฟส3มาถึงข้างหน้าผมเนี่ย แน่นอนแหละ <laughs> ก็เป็นไฟเขียวเนาะ เขียวไป10วิแล้วด้วยนะครับตรงนี้ก็โล่งนะครับ ถนนก็ วิ่งได้ นะ เป็นการใช้พื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คืออย่าเอาตรงพื้นที่ที่สำคัญมาเป็นที่จอดรถนะครับ ให้รถวิ่งผ่านด้วยความเร็วจะดีที่สุดนะครับยังไงวันหยุด วันทำการหลักการนี้ก็ยังเหมือนเดิม ครับ เราจะไม่เอาพื้นที่สำคัญพื้นที่ในวงเวียนเนี่ยมาเป็นที่จอดรถนะครับ พอรถจะวิ่งมาถึงเนี่ยจะต้องให้มันวิ่งผ่าน นะอย่าให้เขาต้องมาจอด นะครับ ตอนนี้อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ2กับ3ไม่ใช่สิ3กับ4กำลังวิ่งอยู่ นะ1กับ2จอดนะครับก็มีเฟส1อยู่ตรงนี้นะครับ1นะ แล้วก็เช่นเดิมนะครับที่อยู่ขวางเฟส1เนี่ย ข้างหน้านู้นก็จะได้ไฟเขียวก่อน10วิ ครับปล่อยให้เขาไปก่อน พื้นที่ตรงนั้นจะได้เฟส1จะได้วิ่งผ่าน แต่ในวันทำการนะครับก็ท้ายๆเฟส3นะครับก็จะขวางเฟส1อยู่นะก็เป็นที่น่าเสียดายนิดนึง แทนที่จะได้วิ่งข้ามไปนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็ซับซ้อนกว่าเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าท้ายแถวมันขวางกันอยู่ นะ เสียเวลา5วิ10วินี่ มีคุณค่ามากนะครับนะ เฟส1โดนตัดแล้วนะ เพราะว่าไปไม่ได้ ก็ปล่อยให้2วิ่งนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบแต่ต้นนะครับวันนี้จะแยกกันนะ1 2 3 4ไม่ได้จับผูกกันแล้ว นะครับเฟส2ต่อ3คู่4เลย แต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวดูรอบหน้าอีกสักรอบนะครับ <laughs> แก้ปัญหา แต่ละรอบแต่ละรอบไปก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับนะ เสียดายรอบที่แล้วท้ายเฟส3เนี่ย ท้ายเฟส3มันมาขวางเฟส1อยู่ นะไม่รู้รอบนี้จะมีปัญหาเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า ไปละนะครับหัวเฟส1ไปละนะ รอบนี้คงไม่ขวางละ ไปละเฟส1นะครับ1คู่กับ2นะครับ รอบนี้ไม่น่าจะมี อุปสรรคอะไรนะครับนะเฟส2ก็วิ่งได้ท้ายแถวของเฟส3ก็ไม่ไปขวางอยู่นะครับ ปัญหาก็คือถ้าเฟส3เนี่ยผมไม่ได้ว่าเฟส3นะคือหัวของเฟส3มันไปไม่ได้ นะ เข้าไปทางรามาไม่ได้ นะครับตอนนี้ตัด1ตัด2แล้วนะครับนะกำลังจะเริ่ม3นะครับก็จะปล่อยให้หัวเฟส3ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับไปก่อนประมาณ10วิ นะครับ หน่วยกล้าตายของเฟส3ออกมาแล้ว3คู่4 4ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับนะมาจากทางโรงพยาบาลรามาเป็นช่วงสั้นๆ นะถ้าว่าไปแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้ณเวลานี้เหมือนกับวันหยุดเลยนะ เพียงแต่ปริมาณรถมันเยอะขึ้น นะครับแล้วก็ต้องคอยดูบางจังหวะก็ต้องตัด เข้าเฟสถัดไปเลย3คู่4ก็กำลังชิวๆอยู่ตอนนี้ ครับ3วิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับ4วิ่งจากซ้ายไปขวา นะครับ นะ เป็นหัวของ1เนี่ยได้ไฟเขียวแล้วเหมือนเดิมนะครับ นะหัวของ1ก็จะปล่อย ตรงนั้นไปก่อน นะครับ แล้วก็1ตัวจริงก็จะไปแล้ว เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ท้ายของ3ท้ายของ3ก็จะกักกัก หัวของ1อยู่หน่อยนึงให้เวลานิดนึงแต่คงจะไม่เท่าไหร่งวดนี้ ท้าย3กำลังจะขยับไปแล้ว ส่วน ก็เหมือนเดิมนะครับ1ปิดละ1ปิดหัวของ3ก็ กำลังเปิดนะครับรอ3ตัวจริงนู่นมา แถวนี้โรงพยาบาลเยอะครับนะ อยู่ก็ชินแล้วล่ะนะครับนะ ประมาณสัก <laughs> 10 นาที 10 นาทีก็จะมีรถพยาบาลวิ่งมาทีนึงนะครับ นะ2ปิดละนะครับ หน่วยกล้าตายของ3ก็จะออกมาปนกับท้ายของ2หน่อยนึง ปัญหาที่เห็นนะครับก็คือว่าท้ายแถวเนี่ยนะครับ มันจะ ไปไม่พ้นนิดหนึ่งนะครับ ไปได้ช้าๆ เพราะฉะนั้นท้ายแถวของเฟสที่แล้ว กับหัวแถวของเฟสใหม่นะครับ มันก็จะมาขวางๆกันอยู่ นะ ก็ทำไงได้แหละเนาะรถมันเยอะนะครับ เห็นใจทุกฝ่ายนะ ไม่ได้ว่าใคร นะครับ 3ขวาไปซ้ายนะครับ 4ซ้ายไปขวานะครับ ก็ กำลังวิ่งอยู่ นะครับ อันนี้หัวของ1ที่อยู่ในวงเวียนน่ะได้ไฟเขียวไปแล้ว ก็เป็นที่รู้กันว่าเดี๋ยวอีกสักนิดหนึ่ง10 วินะครับ นะ1ตัวจริงก็จะวิ่งออกไปแล้วเนี่ย เหมือนวันเสาร์อาทิตย์ครับนะ เพียงแต่ว่ามันรถมันเยอะหน่อยท้ายแถวมันจะกักกักกันอยู่ เอาละ1หยุดแล้วนะครับ หัวของ3นะครับนะก็กำลังไป ก็ เหมือนเดิมนะครับนะอีกสักหน่อย3ตัวจริงก็จะวิ่งออกมานะ <laughs> ท้ายของ2ก็จะกักกัก หัวของ3หน่อยหนึ่ง นะก็จะมีหน่วยกล้าตาย วิ่งออกมา เคลียร์พื้นที่ ระดับนี้ถือว่าผมถือว่า สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะ <laughs> ถือว่าง่ายนะครับนะ ง่าย ตอนที่ผมเริ่มมายืนดูใหม่ๆแน่นกว่านี้เยอะนะครับ มาละ3หน่วยกล้าตาย ก็จะ ขวางขวางกันกับท้ายของสองหน่อยแล้วแต่รอบนะครับขวางมากขวางน้อย โอเคครับผมนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับนะ ดีใจนะครับได้มาเห็นการประสานสัญญาณไฟเคลียร์พื้นที่ตรงในวงเวียนนะครับเคลียร์ออกแล้วก็ให้รถเฟสจริงเขามาวิ่งได้นะครับนะ พื้นที่ที่สำคัญอย่าเอาเป็นที่จอดรถนะครับนะซึ่งเขาก็ทำถูกแล้วนะครับนะเมื่อก่อน 20-30 ปีที่แล้วไม่ไหวเลย ตรงวงเวียนนี่เป็นที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเคลียร์รถในวงเวียนออกก่อนแล้วก็เฟสจริงก็เข้ามาวิ่ง โอเคครับผมสวัสดีครับ